สามบทสวดภาหงมหากาพาหุงสหัสมาพินิมิตาสาวุธันตังตรีเมฆลังอุทิตโครสเสนามารังฐานาทิธรรมวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาวุเตชัยมังคลานิมาราติเรกมาพิยุจิตสาภรติงโครัมปนาลวะกมัคามาทัตยายังคันที่สุทันตวิธินาชิตวามุนินโท Tante sasa padute sayamangkala nye. Nara kirin kecawarang hati mata putang, Tawak cita kemasani wasutarunantang, Metam pusekawitina cita wamulindo, Tante sasa padute คุริมาละวันตังอิติพิสังขตมโนชิตวามุนินโตตันเตจะสาวะตุเตชายมังคลานิขตวานะขัฏฐมุทังอยวคัินียาชินจายตุทวจนังสนกายมัดเชสันเตนะโสมวิถีนาชิตวามุนินโตตันเตจะสาวะตุเตชายมังคลานิสัจจางวิหายมติสจจากวาเทเกตุงวาทาภิโรพิตมานังอติอันตะพูตัง ปัญญาปทิปชริโตชิตวามุนินโตตันเตชสาพาตุเตชัยมังคลานีนันโตปนันทพุชคังวิพุธังมิหตทิงกุเตนะเถระพุชเคณทะมาปยันโตทุกุเตสวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชสาพาตุเตชัยมังคลานี คาหัตถิภูติเขนะสสุทัตถาหัตถังพระมังวสุทิชุติมิทิภากาภิธานังยานาคาเทนะวิจินาชิตวามุนินโทตันเตสาปุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธชยมังคาระทัคขทาโยวาจโนทินทิเนสละเตมะตันเทนิจวานะเนกาวิภิธานิจุปัตถานิโมขังสุขังอธิขเมยานาโรสปัญโย มหาการุณิกนาถุตายาสัพพะปานิลังปุเรตวะปารมีสภาวะปตวะสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตเตชยมังคะลังเทยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังชโยโหหินเชาสุเชยมังคะเรียปราชิตปันลังเกสีเสปทาวิโกคะเรียภิเศเกสัพพุทธานัง อาคาปาโตปโมนทติสุนากขตังสุวังคลังสุปาพาตังสุหุติตังสุขโนุสุโมหโตจัสวิธังธรรมจาริโสปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกกรรมังปณีตีเตปทักขินาปทักขินานิลักตวานาลพันตัตเทปทักขินี พวตุสัพพมังขารังละคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสตีพะวันตุเตพระวัตุสัพพมังขารังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสตีพะวันตุเตพระวัตุสัพพมังขารังละคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตีพะวันตุเตะ